เจ้านี้ข้าเจ้าม่วนแต้จะขึ้นรถไฟฟันเฟืองขึ้นไปชมวิวบนยอดเขาริกิ รถไฟฟันเฟืองสายนี้ถือว่าเป็นขบวนที่ขึ้นยอดเขาได้เป็นแห่งแรกของยุโรปและประเทศ Switzerland ถึงแล้วเจ้าสถานีรถไฟเขาริกิ ตึกขาวๆที่หันบนยอดเขานี้คือโรงแรมบนยอดเขาริกิเจ้า ข้าเจ้าม่วนแต้และหลานน้อยมิลินจะปาไปแอวบริเวณที่เป็นจุดไฮไลท์ชมวิวของเขาริกิเจ้า ตรงนี้จะเป็นลานนั่งทานอาหารหน้าโรงแรมที่พักบนยอดเขาริกิที่เปิ้นมาพักกัน เจ้า เนี่ยนะเจ้า โรงแรมที่พัก กินอาหารมื้อเช้าดื่มกาแฟชมวิวเทือกเขาแอลชิวๆเจ้า มุมนี้เปิ้นจะมีกล้องฮื้อพอวิว สามร้อยหกสิบ องศาฮื้อพอเทือกเขาแอลเจ้า ลานทุ่งหญ้าบริเวณนี้นะเจ้า ที่เปิ้นมาถ่ายทำละครเรื่องอย่าลืมฉัน ไผที่ได้พอละครเรื่องนี้ ที่พี่ติ๊กเจษฎาและคุณแอนทองประสมแสดง ฉากบอกรักโรแมนติก จะอี้นะเจ้าคนมีกู้เปิ้นก็มาบอกรักแบบโรแมนติก มาแบบครอบครัวก็ดูอบอุ่นเจ้า ข้าเจ้านี่นะ กู้ข้าเจ้าบ่มา ข้าเจ้าขอนั่งพักก่อนนอ นั่งชมวิวเทือกเขาแอลไปละเจ้า นั่งชมวิวบนทุ่งหญ้าลานดอกไม้ คึ้มอกคึ้มใจกระโดดโลดเต้นเลยเจ้า พอแล้วเจ้าลุกไปหาตามหาความรักก่อนนะเจ้า ตอนนี้ข้าเจ้าก็ลงมาแล้วเจ้านั่งกระเช้าไฟฟ้าจะลงไปเมืองตังลุ่มพุ่นนะเจ้าเอาวิว สามร้อยหกสิบ องศามาฝากเพลิดเพลินบรรยากาศป่าเขา ลำเนาไพร ทะเลสาบ หมู่บ้านงามๆนะเจ้าแน่มาถึงแล้วนะเจ้า เนี่ยมาปะขวดนี่เนี่ย เอาไว้ไปโล่นเนี่ย หรือปั่นรถถีบ เอามาขวดนึงเจ้า